สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สองสาวหน่วยบ้านผือหาของป่าค่ะ ขอโคเขาป่าพี่น้องมื้อนี้หมู่หมู่ว่านหมู่ว่านนะคะ วันอาทิตย์พาลูกชายไปเมืองสางมา คลิปก็สิคือสิได้ลงมื้อนี้คือวันจันทร์นะคะเพราะว่ามีปัญหาด้านอินเทอร์เน็ต เน็ตช้าพี่น้อง ไปค่ะ เดี๋ยวไปเมืองไปลุ้นกันว่ามื้อนี้สาวหนุ่ยสิหมานบ่หมาน มาเมืองมาย่ามเมืองว่ามันสิมีเห็ดหยังให้เก็บบ่เด้อค่ะ ได้น้อยได้หลายก็บ่เป็นหยังขอแค่ได้เก็บเนาะพี่น้องเนาะไปค่ะ ไปเบิ่งไปลุ้นกัน ดอกแหลกแหกหมานของสาวหนุ่ยเห็ดข้าวไข่ดอกจูมนะคะเผิ่งเห็ดเผิ่งเขานี่อีกจูมหนึ่งนี่อีกหนึ่งไข่โอ้ไข่งามๆเลยดอกอีกแล้วดอกหนึ่งจุ่มๆอีกแล้วนี่งามๆดอกมันจังไดนี่เขามาเลิกแต่ดอกนี้ดอกนี้หน่วยบักเหลือมกับเฮ็ดก็คือกันเอาโลดเนาะไข่หนึ่งอุ้ยมีแต่หน่วยบักเหลือมนี่เต็มเลยอืมไปพอยายสุเพียนเลยเด้อพี่น้องนี่บ่มีเฮ็ดหยังเก็บกะเฮ็ดมันปูนี่แหละพี่น้องหม่องมันสิแล้วนี่ยังมีให้เก็บอยู่อืมงามเลยเห็ดอะไรเนี่ยโอ้เละตุ้มเป๊ะคือเห็ดอะไรวะเนี่ย
ปุ๊บสวัสดีครับก็จะมาเล่นเบเบกันนะครับ
ดีใจไหมมีไวเบต
ดีใจ
ใครซื้อให้อ่ะ
ปะอุ
ไหนเอามาโชว์สิ
จับประตูช้าง
อ่าไหนมาโชว์สิมันหน้าตาเป็นยังไงไวเบตอ่ะเวลาเล่นเขาเล่นยังไง
ดีกูด
โอ้โหหายไปแล้ว
หาเด็ก
ลงมาได้เด้อพี่น้องเพราะว่าพ่อใหญ่จัดเปิดมานำออกจากป่าเฮ็ดล่ะค่ะเลยพาพ่อใหญ่จัดเปอร์มาดูน้ำล้นเมืองน้ำล้นน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยแก้วน้ำล้นแล้วเด้อค่ะนี่
จะไปดูผลงานเหรอ
ใช่เว้ยเอาลูกมาด้วยไม่ไหวไม่ไหวน้ำไหลลงไปแล้วจ้า นี่คือบรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยแก้วเด้อค่ะ ฝั่งบ้านผือน้อย ตอนนี้เรานั่งอยู่ฝั่งบ้านผือน้อย ฝั่งทางนู้นนะคะ ฝั่งวัดสว่าง คือฝั่งบ้านผือใหญ่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวไก่สิฮอด เทศกาลลอยกระทงแล้วเด้อค่ะ วัดแห่งนี้ก็จะมีการจัดงานลอยกระทง ประจำปี เหมือนทุกๆครั้งนะคะ เหมือนทุกๆปี อู้นพี่น้องพุ่น นี่คือความกว้างใหญ่ของ ห้วยแก้วนะคะ อ่างเก็บน้ำห้วยแก้ว อ่างเก็บน้ำของ อำเภอรัตนบุรีเฮาเด้อค่ะ คนคิดถึงบ้านไหม ช่วงนี้เฮ็ดอาจสิยังวายอยู่เด้อค่ะ อาจจะยังไม่เยอะนะคะ
ไป
คือวัด
มันจะเปิดตอนไหนอ่ะ
สว่าง บ้านผือค่ะ เปิดแล้วเปิดไฟแล้วค่ะ แต่มันยังไม่มืดมันเลยยังมองไม่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมจัดงานลอยกระทงนะคะ น้องขอ
มันเป็นเดือนกลางน้ำนะครับ
อืม
ใส่งอพยาใส่
ไปพาน้องแจ๊ปเปอร์ไปหาขี่รถเล่นดีกว่าค่ะอู้หลวงพ่อแล้วนาง เราไปฟังนำลน
มันมัน
เล่นอะไรลูก
มันมัน
นี่ไหนเชิญชวนคนมาเที่ยวบ้านผือหน่อยเร็ว
มัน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 
เปอร์ครับ
อะไรกำลังซ่อมรถอยู่
เชิญ เหรอเชิญชวน เขามาเที่ยวบ้านผือเราหน่อยเร็วบ้านผือใหญ่
สวัสดีครับวันนี้ก็
จะ
เอ้ย
เอาไม่อย่าไปสนใจเขา
เอ้ย
จะเชิญชวนทุกคนมาเที่ยว
วันนี้ผมก็มาออกกำลังกายนะครับ
ที่ไหนที่ไหนครับ
ให้ออกกำลังกายครับ
เออ อ่ะทุกคนอย่าลืมมาเที่ยวตำบล ที่บ้านบ้านอะไรนะ บ้าน
อะไร
บ้านบ้านที่เราอยู่เรียกว่า
มะผือ
เออ บ้านผือ ตำบลอะไร
ตนบุรีเมืองโพธิคันต
เออ ตำบลรัตนบุรีเมืองพ่อศรีนครเตาพี่น้องเอ้ย
นี่
ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะเที่ยวบ้านผือนะคะ บ้านผือใหญ่ บรรยากาศดีมาก อ้าวคลิปนี้ก็พ่อสิได้ความยาวระดับหนึ่งแล้ว
ใส่เข้าไป
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะอัปเปอร์ปิดคลิปให้แม่หน่อย ปิดคลิปให้แม่หน่อยครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็
อ้าวปิดคลิป เจอกันใหม่
สำหรับ สำหรับที่นี้ก็ ขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามแต่หนูเพจต้นผือด้วยนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย จุ๊บจุ๊บด้วย
ไม่เป็นสาวหนูเพจบ้านอะไร
เพชรบ้านผือ
เพจบ้านเพลง
<laughs>